มาทำอะไร
มาเอาหม้อแบตมาให้อีโพกค่ะ ตามมาตามมา ที่มีแต่หญ้า
ไปทางไหน
ทางไหนอะแม่ ทางนู้นเหรอ
เออ
มาตามมาเร็วๆสิคะคุณแม่
ไปเดินไป
มีแต่หญ้า
ดูนู่นรถเกี่ยว สภาพทุลักทุเล <laughs> ไหนกังฟูอยู่ไหน
นั่นไง บักกังฟู มาแล้วบักกังฟู
เกี่ยวข้าว
มาแล้วมาแล้ว กังฟู
ว้า
กังฟู หมาทันเตีย
โอ้โห
อีโพมันจะมาทางเห่าเลย
ตาหมิงมานา
อีโพมันจะมาทางเห่าเลย
เกี่ยวข้าว
แม่ไปไปฟูลงไป
เกี่ยวข้าวตอนค่ำมืด
ฟูลงไป ฟูลงไป
จีนอย่าลงไป เหลือตั้งหลายนึงค่ะ เบิ่งเอาคุณนะ คุณนะ เหลือเยอะมาก
เก็บออกให้เลย
เออ โอโฟ ฟูมานะ เอาไฟสายมาส่งตาค่ะ เพิ่นจะเกี่ยวเขา ค่ำมืดเลย
มาไกลมากนะคะ
คุณอาเบิ่งแสงไฟหน้ากะหกหก มาไกลไหม
ไกลมากค่ะ
มาไกลมาก
นี่นะคะหมาสุดที่เลิฟของคุณตา
แม
ก็คือ่ฟูฟูนั่นเอง แต่อีโพตั้งสายย้ายผมว่ากังฟูนหมดหนังเค็มไปหนึ่งหนัง เพราะจ้ากินเยอะเกินไปจนอีพกไม่ได้กินเลยค่ะ
บรรยากาศที่นาตอนค่ำมืด
เย็น
เอาไฟสายมาส่งตา
เย็นนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคนกับลูก ส่วนป่าเบิ่งเอา
อากาศยามเย็นมันเป็นแบบนี้แหละ เย็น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 
ผู้ลังคนทายอยู่รถเรียบร้อย ยานบ่ได้มือ กลับแล้วนะคะ
บ๊ายบายค่ะ